ป้าพี่น้องเอ้ย คำว่านุ่งเสื้อเสียวกำเพิง รอเกินพี่น้องเอ้ย นี่ เออไปไปพี่น้องไปไปเบิ่งยายสิริเนาะพี่น้องเนาะ ยายสิริออกมาแล้วบ่เด้เนาะอ่าพี่น้องเอ้ย
เอานี่
โอ้ แค่ถอยออกไปเนี่ยมันบ่เห็น นี่ทุกคนเออเฮาสิเป็นอันคู่ฮักพังลาวคือกับ <laughs> เฮาสิเป็นคู่ฮักพังลาว
ให้สิยิ้มเลย
โอ้ไฟสิยิ้มเลย สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี บ่าวคำใบกับยายสิริเด้อมื้อนี้เดินทางกันแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้อยู่เฮาอยู่ที่อ่าไสยาย อยู่ที่ปอตอทอพี่น้องปอตอทอของอ่าเมืองเมืองบะเจียงหรือเมืองจำปาสักวะครับ
บ่แม่นอยู่อเมริ อเมซอน
อยู่อเมซอนเนาะ
เพราะว่าอยากกินอเมซอนก็เลยอยู่อเมซอน
ยายสิ สบายดีเด้อแม่นแหละ
สบายดีพี่น้อง ช่องบ่าวคำไว
ก็ส่องคอยนี่แหละส่องไปซะ
ช่องข้อย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ช่องยายสลีบ่แม่นช่องคำไว ช่องยายสลี
มื้อนี้เราสิพาเมียเดินทางไปอ่า หนองเป็ดเนาะพี่น้องเนาะแล้วเรามาแวะกินอ่าตอนนี้เราสิพายายสิริเพราะว่าเพิ่นบ่เคยกินอันอเมซอนจักเทื่อ
บ่ เจ้าหั้นบ่เคยกินหาเว้า
บ่เคยบ่เคยนำกันนั่นแหละอย่าเว้าแรงติอายเขา เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าน้องน้ำเพชรมื้อเช้านี้เนาะเพิ่นเอาเสื้อมาให้เนาะ เพราะว่าเสี่ยวเขาเพิ่นอันฝากเสื้อไว้ให้นำน้องน้ำเพชรเนาะใส่ยายเสื้อน่ะ แล้วก็น้องน้ำเพชรเอามาให้นะคำไว้ก็เลยบ่ได้ถ่ายจนว่าพาวแห้งพี่น้อง
อ้าวเฮ็ดหยัง
ไปแล้วเราสิได้นุ่งเสื้อเสี่ยวคำเพิงเนาะพี่น้องเนาะ
อื
นี่ป้าขอมกขอบใจเด้อเสี่ยวเด้อ
ม เสือเผิ้งอากอย
เสี่ยวฝากให้
ขอบมกขอบใจเด้ออ้ายเผิ้ง แล้วก็สาวอริต้าผมยาวเนาะ
จ้า
นี่
<laughs>
นี่นี่รูปอ้ายเผิ้งกับสาวอริต้า
อื ม เราต้องเฮ็ดเสื้อแล้วบ่
บ่บ่
อ้าขี่รถถีบบ่เนี่ย เนาะพี่น้องเราสิได้ คำไว้สิลองนุ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าสิคือบ่นะใส่เสื้อเจ้าเด้อ ยิงซ้ายเด้นี่ เสี่ยวคำเพิงให้เป็นคู่ได้นี่เนาะทุกคนคำแสงก็
บ่เอาเบิดสองติ
คำแสงอันสีขาวคำไว้อัน
สีหยังก็ได้
สีดำ
คันสีหยังก็ได้เนาะท่านพี่ <laughs> ท่านพี่น้องเนาะพี่น้อง คะแนนว่าเรา นุ่งคือ
ห้าร้อยบาทบ่ได้อะเพิ่งคำเพิ่งขายนี่ เจ็ดร้อยบ่ได้ห้าร้อยนี่แหละเนาะ ไปพี่น้อง เฮาสินุ่งเฮาสินุ่งเสื้อเสี่ยวคำเพิงไปกินกาแฟอเมซอน <laughs> ไปยายไปเปลี่ยน ไปพี่น้องไป
ข้อย
พี่น้องเอ้ยยังนับเงินอยู่ นับนับเงินนับเงินที่ซื้ออันอเมซอน
มันจะไปพันละ บ่มีเงิน เบิดเงินเท่านี้แหละ
รวมเบิดจักพันนั่นน่ะ
สิบห้า
จอกเท่าใด
ตกสามพัน
จอกสามพัน สามพันเป็นเงินไทยก็ประมาณอ่าเท่าใด อัน
แต่กี้หั้นก็
ยี่ยี่สิบบาทก็เออ สามพันก็
แต่กี้หั้น แต่กี้หั้นร้อยบาทแล้วเว้ย
จักบาทวะ
กี้ร้อย
ประมาณอ่าสิบบาทบ่เนาะ
สิบบาทจั่งใด
สิบห้าบาทเนาะ สามพัน แม่นแต่ว่า
แม่น
สิบห้าบาทนี่แหละพี่น้อง เงินเรามีตอนนี้แม่นประมาณเท่าใดนับเบิ่งฮะ
แกะก่อน
มีแต่ใบ
ใบดอน
<laughs>
อยากกิน
ไปไปซื้อไว้สิถ่ายอยู่นี่
แต่บ่มีเงิน อื้อ
ป๊าพี่น้องเอ้ยคำว่านุ่งเสื้อเสี่ยวคำเผิงหล่อเกินพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> เบอร์ L เนาะพี่น้องเนาะพอดีเด้อป้างามอีหลีพี่น้องเอ้ยไผที่ยังบ่ทันได้ได้สั่งซื้อเด้อพี่น้องเด้อน้ำเสี่ยวคำเผิงนี่มีรูปเพิ่นอีกได้ขี่รถถีบพี่น้องเอ้ยบัดนี้เราสิไปเบิ่งยายสิริพี่น้องไปเบิ่งยายสิริว่าเพิ่นก็ไปเปลี่ยนคือกันเนาะพี่น้องเราไปเบิ่งยายสิรินุ่งว่าสิงามส่ำใดพี่น้องเอ้ยตอนนี้มาแวะเปลี่ยนอยู่ปอตอทอนี่แหละเนาะเสี่ยวคำแสงหันใดสีขาวพี่น้องเออเสี่ยวคำแสงนำมานำหลังเนาะเราสิไปเจอกันอยู่หนองเป็ดพุ่นเด้พี่น้องมื้อนี้เออไปไปพี่น้องไปไปเบิ่งยายสิริเนาะพี่น้องเนาะยายสิริออกมาแล้วบ่เด้เนาะป้าทุกคนยังบ่กล้าเปิดเผยเสื้อใหม่ย้านเปื้อนบ่ใส่หีดลงได้ไหมแกะได้ไหม
เห็นแต่นี่สองตัวเออสองตัวสองคนก็พอแล้ว
อ่าพี่น้องเอ้ย
เอานี่
โอ้แกะถอยออกไปเนี่ยมันบ่เห็น
ร้อน
งามนี่แกะออกเบิ่งเสื้อ
โอ๊ยยังบ่อยากโชว์เอาเอา
โซ่แน่ นี่ทุกคนยายสิริงามบ่พี่น้อง
เสื้อเสื้อยังไงก็ต้อง เพราะว่า
เบอร์ L
ยายสลีเป็นคนน้อย
สำคัญกับเสื้อข้อยเด้นี่
ก็ส่ำกันแหล้วมันใหญ่โพด
เออป้า
ใหญ่โพด
ถอยออกไปถอยออกไปเออได้เสื้อใหม่ซื้อใหม่เสื้อ <laughs> นี่ทุกคนยายสิริงามบ่พี่น้อง
บ่งาม
นุ่งเสื้อเสี่ยวคำเผิงบ่ได้เอาถือว่ามื้อนี้เรามารอท่านั่นเนาะพี่น้องเสี่ยวคำแสงอยู่นี่ปอตอทอนี่ทุกคนเออเราสิเป็นอันคู่ฮักพังลาวคือกับ <laughs> เราสิเป็นคู่ฮักพังลาวกับอันคำเผิงกับอันอริต้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยป้าดิโถงามอีหลีเมียข้อย
เขาผู้งาม
เออสู้อริต้าบ่ได้ดอก
อืม
<laughs> ถือว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเราก็สิได้เดินทางอันเมือหนองเป็ดเนาะพี่น้องเนาะบัดเราสิได้เดินทางเมือหนองเป็ดและเสี่ยวคำแสงก็ว่าสิเมือบ้านแล้วก็พอดีอ่าสิไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง
นี่เราซื้อมาแล้ว
มื้อนี้เรามาถ่ายบรรยากาศเสื้อใหม่เนาะพี่น้องเนาะได้เสื้อใหม่บ้าเดี๋ยวเราไปเบิ่งอันเสี่ยวคำแสงอีกเนาะเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้สีขาวเนาะเพิ่นว่าเพิ่นอยากเอาสีขาวคำให้คำไว้สีดำเพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เรารอท่าเพิ่นมาอยู่พี่น้องรอท่าเสี่ยวคำแสงมาอยู่
ร้อน
เพราะเพราะว่าเรานัดกันไปอ่าท้องหนองเป็ดพี่น้องคำว่าสิถ่ายบรรยากาศม่วนๆเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเออจะได้เสื้อใหม่คิ้วเนาะ อืมดีใจแล้วได้เสื้อใหม่ ดีใจบ่
ขอบใจเด้อไอ้เพิ่ง
<laughs> ขอบใจเจ้าของเสื้อเด้อ
ขอบใจเจ้าของเสื้อเด้อทั้งสองเด้อนี่กับนี่
อาเพิงกับอริต้าโอ้ ตอนนี้เราก็นั่งกินอเมซอนพี่น้องรอท่าเสียคำแสงมาเนาะ
เอาไม่ เอาไม่ซ้อนกันอันเดียวนะ
อันเดียวนะเฮ้ยเปลี่ยนกันกินเด้อเราบ่มีเงินเด้อเฮ้ย เสียคำแสงอันขี่รถอัน
ขี่รถใหญ่
ขี่รถใหญ่พี่น้องคำว่าอันขี่รถ อาร์ สิบ อาร์ สิบห้าคู่ใจเฮานี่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 ป้าเครื่องเฮ้ย อยู่มันยะอยู่ รอท่าเนาะประมาณสิบนาทีเสียสิบ่ฮอดบ่เนาะ พายายสิริเป็นสกอยอีกมื้อนี้เนาะ อืม
อ่า
สวยจังเลยเนาะ เสื้อนะสวยจังเลยไม่ใช่คนนะจ๊ะ
บ่แม่นอะไรก็ซื้อเสื้อแขนยาวไว้ข้อยหนาว
ขับรถกับนุ่งเสื้อแขนยาวแล้วนุ่งเสื้อแขนยาวคือกันเลยบ่เห็นว่ามีเสื้อใหม่สิไปนุ่งแต่โซ่แต่เสื้อใหม่บ่ได้เด้อเฮ้ย ไปขี่สลิงเนาะ สิพายายสิริไปอ่าขี่สลิงแหน่ไป เฮ็ดอิหยัง หรือว่าเขาเขาเปิดแล้วบ่เนาะขี่สลิงขี่สลิงอันใด
เปิดเปิด เปิดคุมื้อ
โอ้คักแล้วเจ้ากล้าบ่ขี่
บ่
สิพาเมียไปขี่สลิงอยู่หนองเป็ด
บ่ข้อยย้านเมื่อวานนี้ข้อยยังย้านข้อยจน สั่น
ยายสิริ
เป็นหมื่นหั้นเนาะ
เห็นเหวซื่อก็ยังย้านจักสิย้านอิสัง
ตก ข้อยย้านความสูง
กินได้ไหม เท่าไรอันนี้
<laughs> สาวพันเปลี่ยนกันเลย เจ้าบ่มีเงิน
แพงเกิน เอาเนาะเฮาก็สินั่งนั่งรอท่าเสี่ยวคำแสงมาจักหน่อยพู้นแหละ เฮาก็สิออกเดินทาง เฮ็ดอิหยังอันนี้ โอ้ใส่ฟิลเตอร์ไอ้บักห่านี่ งามบ่เสื้อนี่เฮ้ย
เอองามงาม
อ่า เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงบ่โทรมาอยากเล่นมวยได้นี่ได้
เล่นบ่บัวขาวของกูน่ะ
เออ เงินดามล้านนะมั้เงินเงินดามล้านนะมั้อยากเล่นนำกู
เอา บ่ได้ล้านแล้วบ่ได้ค่ารถลงไปปากเซแล้วแต่
เท่าใดบัวขาวบัวขาวต่อบ่เอาบัวขาวต่อเว้ย
เออ
บ่อยากเห็นเลยนี่
บ่ได้ต่อนะเสมอลินเสมอบัวขาวนี่
เสมอกับ บักนารอครับบ่
บ่กูลินบัวขาวนี่เสมอบัวขาวนี่
แนวไหนเอ่ยเสมอบัวขาวงง
เออคันบัวขาวกินคันบัวขาวชนะกูก็กินว่าง่ายซะ
พี่น้อง
กูเล่นบัวขาว
คำคำสีโทรมาอยากเล่นมวยกับคำไว้เพิ่นอยากเอาบัวขาวให้คำไว้เอาต่างประเทศพี่น้องเอ้ยนี่
สบายดีพี่น้องเอาถ่ายคลิปบ่เนี่ยบอกเวนน่ะนี่
เว้ย
สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมคนเดี๋ยวขออนุญาตแก้เสื้อเนาะ ฮ้อน
ป้านี่เห็นบ่อลิตาซะผมยาวนี่
สบายดีอลิตาสาวผมยาว
บ่สาวอันนี้สาวเซอรี่อลิเตียอลิเตีย ป้าจะได้
เจ้าสลีนาวุธ
มือมือใดมึงสิลงมาเสี่ยว
กูบอก
เออ
ประมาณ วันที่สองห้า
ข้อยเห็น
สองห้าแหละ
ข้อยเห็นแฟนเจ้าไปกับผู้บ่าวเมื่อกี้นี่
แฟนแฟนมึงมากับไผ
ฮะ
แฟนมึงมากับไผเอาเสื้อมาให้กูนี่
ไปกับหมู่เขา
เจ้า
ผู้หมู่ผู้ชายบ่
เออเปิดพวกคนที่สองจัง
ไอ้ซี ไอ้ซี เจ้านี้สาวน้ำเพชรแห่งแตงโตงามไหมฮะ
<laughs>
เออชุดเขาดอกมันดีแล้วว่างาม
แม่
เบ้ย เจ้าลงมาจะไปจื้อแน่เนาะ
ใจหอมๆหอมๆคิดฮอดปากเซ่แน่นอนดีๆเนาะ
ผมก็มาแต่ไปสัมภาษณ์เฮ็ดพาสปอร์ตมองยา
เออคำศรีเมื่อไทยพี่น้องเออคำแม่นคำศรีเมื่อไทยเมื่อบ้านเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะเพื่อสิไปเดินทางเมื่ออ่าไปลิ้นประเทศไทยบ่เฮ้ย
สิเมื่อไทย
ไปลิ้นบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ้ย
เออ สิว่าสิไปตัดอ้อยอยู่บึงกาฬ
ไปตัดอ้อย
เว้าแท้บ่นี่สิไปตัดอ้อยอีหลีบ่นี่
สิได้เฮ็ดเวียกตัดอ้อยอยู่บึงกาฬก็แต่ก็ถ่ายคลิปไปนำหารายได้เสริมเว้ย
มึงเว้าอีหลีบ่เสี่ยวเอากูไปนำติเฮ้ย
เอาเฮ็ดพาสปอร์ตแล้วแม่ไปพร้อมกันไป
ไปตัดอ้อยบ่
เออเกี่ยวเขาแล้วจึงไป
กะลี่
เออพี่น้อง อยากไปตัดอ้อยเนาะไป
ไปทำงาน
ไปถ่ายคลิปนำไปตัดอ้อยนำเนาะไปทำงานเนาะ ถ้าคักเลย
พอมันบ่กุ้มอยู่กุ้มกินนี่แหละนี่ ทั้งแม่ทั้งน้องต้องดูแลชีวิตตัวเองพอแห้งเลย
<laughs> บ่ติเลยมึงก็ลูกกกบ่
เออแน่นอนเลยนะ
โอ้แบบว่า อยากอยากเลี้ยงอะนะพี่น้องไปหาอั่น อยากเลี้ยงครอบครัวให้มันกุ้มนะคำศรีตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเป็นหัวหน้าครอบครัวได้นี่ได้ <laughs>
แต่เอาครอบครัวผู้หนึ่งได้ยาก
ว่า เออ
ก็แม่นั่นแหละ
จักหน่อยก็เอาเมียเลยเด้เฮ็ดจั่งใดเนาะ
สิบล้านซอยกูแล้วมึง
เออหมู่คู่เอาเมียกูซอยอยู่แล้ว เป็ดไก่ดามโตสองโต
เท่าไรคะดองเว้าเบิ่งค่ะ
เท่าใดค่าดองหั่นมีมีเอาออกมาแล้วบ่ค่าดอง
ร้อยห้าสิบล้าน ลูกกู สามแสนบาท
คำซีสิสิมีข่าวดีแล้วพี่น้อง
ว่า คำคำซีกับผู้สาวบอกไปขอแล้วตินี่ฮะร้อยห้าสิบล้านพี่น้องค่าดอง
ยังเดาเอาซื้อ
ฮะ
เดาซื้อ
เออเดา
เว้าบ่ได้สิบล้านก็มีเนาะเว้าถึงกัน
เออก็
ไม่ใช่
ก็บอกบอกผู้สาวมึงนั่นแอลแอลแม่แล้วก็ให้ลดค่าดองให้หั้นนะ
ถ้าบุรุษบริกูพาหลักนี้แล้วเว้ย พานี้มาแต่มาอยู่สวรรค์เลยเว้ย
ยาย บัดบัดคอยได้โจก
เฮาพากันมาหลักนี้เนาะหนีจากวันที่อ้ายแต่ง สแต็กอยู่งามงามพี่น้องเอ้ยนี่คำซีโทรมาอยากลิ้นมวยกับคำไวนะพี่น้องเนาะระหว่างบัวขาวกับอิหยังเอ้ยบัวขาวกับอิหยังเอ้ยชื่อ
กับต่างประเทศ
โคตะโคตะโคตะอิมุระ
โกตาอิโมราขวัญใจสาวๆนะพี่น้องเนาะแต่บัวขาวออกเว้าอยู่ในข่าวว่า จะต่อยผมจะต่อยผมก็ อิหยังเอ้ยหมออยากต่อยก็แบบว่าย่านผิดใจสาวๆนะ หมอนั่นคนรอเด้เนาะต่างประเทศน่ะเนาะ ครับอัน เอาสำนี้แล้วเฮ้ย กูสิเดินทางไป
ใช่ไหม
พุ่นแล้ว
คันว่าสิต่อยก็ต่อยอ่ะ
เดินทางไป
พอแล้วสิบ เอาสิบนาทีละ
<laughs>
<laughs>
กูอยากโซ่เสือใหม่ซื้อนี่เสือใหม่กูนี่
ยังยัง
คักหน่อยเนาะ
ลิ้นว่าแต่บอกเอานะ
ฮะ
โคตาติดว่า
เออลินก็ยังลินเดิมพันมันว่าเรื่อง ปิดช่อง YouTube คือบิ๊กใหญ่ว่าบ่
บอกพี่น้อง เอฟ ซี นะฮะ การพนันมันบ่ดีการพนันบ่ดีนี่ว่าอันนี้เกิน
บ่ลินบ่ลินว่าหัวซื่อพี่น้องเอ้ยบ่แม่น
เห็นเห็นดิ บ่แม่นสิ
เอาไว้
การพนันบ่แม่น
บ่ได้บ่ดีเรื่องเอาเดี๋ยวเอาลีเด้อการพนันมันบ่ดี
เฮาก็เว้าหยอกซื่อที่จริงเฮาบ่ได้ลิ้นเนาะคันมักคันอยากลิ้นเฮาก็ลิ้นบัวขาวไปเลยเฮ้ยเฮาก็มักบัวขาวคือกันเฮ้ย
หรือว่า เอาแม่มึงเสนอมาแม่กูจะลองมาต่อมากูจะลองนะ
ว่าบัวขาวต้องนอกนอกยุคสามตีจังยุคเว้ย
ผมมีนอกดอกชนะคะแนนเบิ่งเถอะแล้วสามยก
บ่มีนอกดอก
สองทุ่มสิบห้านี่ซะเก้าโมงสิบห้านาทีนี่แมลง
แต่ตีก็ยังอันบัวขาวตีจากไทยไฟหม้อนั้นกำลังตีไฟเดียวชนะชนะไฟเดียว <laughs> ชนะไฟเดียวก็มาเจอกับบัวขาวเลยเจอของแท้เลยเฮ้ย
กูเบิ่งคนหมดโลกทั่วโลกเลย ตีกับบัวขาวบุยพัฒนาบัวขาวลูกเบิ่งเลย
<laughs>
ติติเตะก้อยซีอยู่ฮะ
เจอกับมึงแค่แน่นะเฮ้ยนะ
จะเจอกูแล้วกูเตะเอวกูจะขาดเลย
<laughs> ก็แม่นเนาะพ่อเนาะพี่น้องเนาะบัวขาวแบบว่า คำชี้ว่าทั่วโลกคือสิบ่มี <laughs> ไผชนะบัวขาวเกินไปมึงเว้าหยังกับนักมวยปั้มมันนี่เฮ้ย
มวยปั้มกันตีมวยไทยมันตีมวยปั้มเนาะ
แบบว่ากล้ามใหญ่ซื่อๆดอกเนาะแต่ว่าบ่เป็นมวยไทยเนาะ
หากเจออันไอ้บัวขาวอันกูยับบัดหนึ่งก็ยัน หมอบกูจะ
เออมอบมอบเลยบ่
กูนี่หมอบเลยกูไอ้บัวขาว
<laughs> ก็มึงอะไรหมู
มึงจะไปไสนี่นะ
กูสิเมื่อท่าแตงไปซื้อหมูอยู่ไปซื้อไปซื้อหมูอยู่ท่าแตงพี่น้อง
สิเมื่อบ้าน
ไปฉีหมูไปฉีหมูสาแตง
เออ
ไปไปฉีหมู
เออไปซื้อหมูอยู่ท่าแตง
ไปไปไปเอาไปฉีหมูจ้ะ
เออเออไปแล้วเขาจังแซดเว้ากันว่าสิเอาเท่าไรเดิมพัน
เออ
ทำนี้แหละ
การพนันมันบ่ดีเลยพี่น้องเอ้ยอย่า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 
เออการพนันเป็นสิ่งที่บ่ดีแต่ว่า
อันนี้ กับที่หาเงินอัน
แต่ว่าคำไว้คำไว้ก็สิหาเงิน
คำชี้หาเงินขี่ <laughs> สิขี่รถมาปักเช
หาเงินไปปากเซ
เออไปแล้วจังร่วมกันเชียวบ๊ายบาย
บอกพี่น้องเนี่ยกูไม่ได้ลงคลิปสองมือแล้วข้าเวียกแล่นนั่นนี่นี่
เออ
แล่น
พี่น้องไอ้คำซีไม่ได้ลงคลิปสองมือเลยเด้อ
พาสปอร์ต
พี่น้อง
ข้าเวียกแล่นนั่นแล่นเอกสารเหตุพาสปอร์ตนะมันบ่ว่าง
คำซีบ่ได้ลงคลิปสองมื้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดค่าเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะเพิ่นสิเดินทางเมือประเทศไทยแลนด์เนาะพี่น้องเนาะ
เพิ่นสิไปทำงานอยู่สวนอ้อย
เพิ่นสิไปแบกอ้อยแบกหยังเพิ่นเว้าคือ
สิไปตัดอ้อยอยู่บึงกาฬเดือนหน้า
เออ
เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วได้เนาะบัดนี้เนาะ
เออเฮ้ย
อีกบ่โดนก็สิเอาเมีย
เอาเมียก็แฮ่ง
เพิ่นเพิ่นสิพาลูกเขาไปลักหนี
เอาซะเฮ้ยพ่อมึงบ่ได้เร่ร่อนเลย
<laughs> ก็เลยลอยคือเก่าแล้ว
มึงพเนจรแห้งแล้วมึงเนี่ย
คนพวกเก่าคือเก่าเลย
เอาเมียเอาเมียบ่ให้ไปดอกคือเก่าเนาะสร้างว่า
ก็หลักไปคือมึงยังหลักยายเชอรี่ไปมื้อนั้นกัน
เออ
<laughs> กูไปดามเทื่อได้เสีย
ยายเชอรี่ไปยามมึงยังหลักไปกูมูลมื้อน่ะ
เออเอาแต่ความจริงมาเว้าจังนั้นกูก็บ่ได้เมื่อซ้ำนี่ท่าแตงสีหมูอยู่ท่าแตงนี่
ตีหมูไปไปเอ้าเดี๋ยวนี้แล้วบ๊ายบายพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ
เออ บ๊ายบายบ๊ายบายนี่ทุกคนคำซีเพิ่นก็โทรมาเนาะเพิ่นว่าอยากลิ้นมวยก็คำไว้ <laughs> อยากลิ้นมวยแบบว่าเพิ่นหันสิเอาบัวขาวเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าคำไว้ก็มักบัวขาวพี่น้องเพิ่นว่าต่อมาต่อมาสิลิ้นเนาะเพราะว่ามื้อแลงนี่ติเนาะยายมื้อแลงนี่บัวขาวโศกกับอันอิหยังเฮ้ยคนต่างประเทศอิหยังเกาหลีบ่หนุ่มเกาหลีเนาะขวัญใจเจ้าสาว
รอบ่มาน่ะ
รอเลย
คันรอข้อยก็สิเบิ่ง
เออทุกคนเฮาก็รอท่าเสียคำแซงมาก็ด้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปเจอกันอยู่พุ่นเด้อพี่น้องเด้ออยู่ท่าแตงพุ่นเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็จักฮอดไสแล้วเฮาก็สิได้ปิดคลิปอยู่นี่ไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องแล้วเฮาสิไปถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ทางเมืองท่าแตงเนาะพี่น้องเนาะสิเจออิหยังแหน่เนาะบ่ว่าฝนฝนสิฮำเฮาแหน่บ่หรือว่าฝนสิบ่ตกหรือว่าแนวใดเนาะนี่แหละรถเฮาสิเดินทางพี่น้อง ห้าสิบห้าเปลี่ยนคิงใหม่เมื่อวานนี้เบิดเงินก็หลายเติบพี่น้องบ๊ายบายพ้อกัน อี พี หน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายนะยาย
มา
จบกันไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง